ครับผมก่อนหนึ่งก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะผมสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไว้ด้วยผมโอเคนะผม อัปเดตล่าสุดนะผม Facebook Messenger นะผมได้เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะผมนี่ครับผมถ้าของใครนะผมที่ยังไม่ อัปเดตนะผมก็ให้เราเข้ามาที่ Play Store ของเราหรือว่า Google Play ของเรานะผมให้เราเข้ามาอัปเดตในจุดนี้ได้เลยนะผมนี่ครับผม โลโก้นะผมก็สีก็จะเปลี่ยนไปนะผม เดี๋ยวเรามาอ่านในจุดนี้กันนะผมที่มันบอกว่ามีอะไรใหม่แบบนี้นะครับผมให้เราคลิกที่ลูกศรตรงนี้ครับผม ตรงนี้แหละครับผมที่มันจะเขียนว่ารูปโฉมใหม่ต่างๆนานา ปรับแต่งแชทของคุณด้วยธีมและสีสด สีสารนะผมและสีสันสนุกอย่างสนุกยันผ้ามัดย้อมอะไรวะหรือว่าวันฮาโลวีนแบบนี้นะผมโอเคเมื่อใครอัปเดตในจุดนี้แล้วนะผมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูธีมใหม่นะผม ในเฟซนะผมเดี๋ยวเราเข้าเฟซก่อนนะอันนี้คือสีดำคือผมเปิดโหมดเข้มไว้นะ เดี๋ยวผมเปิดแบบธรรมดานะผม อันดับแรกนะผมก็ให้เราไปที่แชทของใครก็ได้นะผมแชทเพื่อนเรานะผม ให้เรามาคลิกที่ตรงเครื่องหมาย i ตัวนี้ครับผม จากนั้นครับผมตรงนี้จะมีคำว่าธีมนะครับผมนี่ไงธีมครับผมโอ้โหนี่ไงสิ่งที่เข้ามาใหม่ก็คือเนี่ยผมฮาโลวีนนะผมแล้วก็ความรักแล้วก็ผ้าอะไรวะเนี่ยผ้ามัดย้อมแล้วก็ไพร ประมาณนี้เมื่อก่อนจะมีแต่สีแบบนี้ใช่ไหมครับพี่น้องแต่ตอนนี้ได้อัพมาแบบนี้แล้วนะผมก็ให้เรากดไปที่ฮาโลวีนดูนะผมเปลี่ยนนะผม นี่ครับผมอันนี้คือฮาโลวีนนะผมรูปตรงนี้ก็จะเป็นฟักทองเปลี่ยนเป็นสีส้มเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะผม แต่สิ่งที่ผมชอบก็คือเป็นธีมความรักมันเปลี่ยนหมดเลยนะให้เรามาเปลี่ยนธีมลองไพรดูนะ สีไพรก็บอกเลยว่าสวยสดใสมากเลยนะพี่น้องดูตรงนี้จะเป็นสีเขียวถ้าเราเลื่อนขึ้นมาเลื่อนขึ้นมาสีจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆในจุดนี้นะฮะพี่น้องนี่ครับผมโหนี่ฮะแต่พื้นหลังก็คือจะเป็นสีขาวนะผม เดี๋ยวเรามาดูอันดับ ต่อไปเลยนะนี่ครับผมผ้าอะไรวะเนี่ยผ้ามัดย้อมอะไรของมันวะเนี่ยนี่ไงโอ้โหอันนี้ก็ พื้นหลังจะเปลี่ยนนะผมในจุดนี้คือพื้นหลังจะเปลี่ยนแต่แชทยังเป็นสีเหมือนเดิมแล้วไฮไลท์ที่สุดในการที่ อัปเดตใหม่ล่าสุดครั้งนี้ก็คือนี่ครับผมในธีมของที่มีชื่อว่าความรักนั่นเองนะผมให้เราลองกดดูว่าผม นี่คือธีมที่สุดเจ๋งเลยนะพี่น้อง เป็นแชทสีชมพูเราใช้สำหรับใครก็ได้ที่เราอยากจะใช้นะผมไม่ใช่คนรักเราอยากจะไปตั้งกับใครแบบนี้ก็เชิญเลยนะฮะพี่น้องนี่ครับผมจะเป็นหัวใจว่างๆแบบเนี้ยโอ้โหเยอะแยะมากเลยดูครับผม แล้วตรงนี้ก็จะเป็นรูปหัวใจนั่นเองนะผม ก็จะประมาณนี้นะผม แบบ Facebook Messenger อัปเดตล่าสุดครั้งนี้ก็ได้เพิ่มธีมมาใหม่ให้เราได้เล่นกันนะผมโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ผมท้ายที่สุดนี้ผมก็หากใครมีอะไรสงสัยไม่เข้าใจตรงไหนนะผมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามใต้วิดีโอคลิปด้านล่างนี้ไว้ได้เลยนะผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ